สวัสดีคนวันพุธค่ะ ดวงรายสัปดาห์ สิบหกถึงยี่สิบสาม ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่เป็นคำตอบ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจ มีอะไรแนะนำกันบอกกันตามตรงไม่สะกดจิตจ้ะ อ่ะ ฮ่า อย่างน้อยก็ความยุติธรรมแหละวะ คนวันพุธสบายใจได้ อย่างน้อยก็ได้รับความยุติธรรม เห็นไหม เงิน งาน โอกาส ผลประโยชน์ ทำดีได้ดี ทำดีมีคนเห็นผลงาน ทำดีก็เข้าตากรรมการ มีโอกาสได้รับเงิน งาน ผลประโยชน์ส่วนแบ่ง การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โอกาสดีๆมาถึงละ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ ต้องดีดิ เหนื่อยแต่สำเร็จ พยายามแล้วสำเร็จ ทำด้วยลำแข้ง ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วจะสำเร็จสมหวังดังใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงภูมิใจในตัวเองนะคะ ทุกสิ่งที่ได้มาไม่ใช่เพราะโชคช่วยค่ะ เก่ง ฉลาด สู้ ลุย แล้ววันนี้เห็นผลสำเร็จตามที่หวัง เรียนรู้เพิ่มเติมได้นะ อะไรที่ยังไม่เก่ง อะไรที่ยังไม่ฉลาด เรียนรู้เพิ่มเติมได้ ถ้าเราไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะ ใครจะไปเรียนต่อศึกษาต่อ อยากทำอะไรเฉพาะด้านเฉพาะทางได้ จะทำธุรกิจการค้า จะทำอะไรที่ขยับขยาย หาความรู้เพิ่มเติม แล้วทุกอย่างจะดีเอง ส่วนเรื่องอื่นๆ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรัก มันดูสันโดษ มันดูเงียบๆ คนมีคู่เนี่ย อาจารย์ก็จะแนะนำว่า ต่างคนต่างอยู่เหรอ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบเหรอ หรือต่างคนต่างสนใจเฉพาะโลกส่วนตัวของตัวเอง หรือยังไง มันเลยรู้สึกว่าไม่หวาน พากันเข้าวัดหน่อยไหม ทำบุญหน่อยไหม เสริมบุญเสริมบารมีด้วยกันหน่อยไหม เพราะว่าถ้านิ่งเงียบอยู่แบบนี้นะ มันจะจืด มันจะชืด แล้วบางคู่ก็แบบเหมือนตายทั้งๆที่ใกล้กันนะ เอาดีๆนะ ต่างฝ่ายต่างต้องเป็นผู้ให้และผู้รับที่ดี แล้วจะมีประโยชน์นะ ส่วนคนโสดช่วงนี้ไม่ต้องซีเรียส ถ้าจะได้คนแก่กว่า ถ้าจะได้คนหน้าแก่กว่าอายุ หรือถ้าจะแต่งงานช้าก็ไม่เป็นไร เอาเวลาไปพยายามทำอย่างอื่นก่อน หาเงินหางานหาความสุขหาความรู้ก่อน ไพ่แบบเนี้ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ฤาษีที่รักความสันโดษ อาจจะไม่ค่อยอยากเข้าเพื่อนฝูงเข้าสังคม ไม่ค่อยอยากจะไปไหน บางคนช่วงนี้มีความคิดอยากบวช อยากไปปฏิบัติธรรม อยากไปหาความสุข หรือบางคนอยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากสุงสิงกับใคร มันเลยรู้สึกว่ามีความสมถะ มีความสันโดษ อาจารย์ก็จะแนะนำนะ ช่วงนี้นะ การเงินคนวันพุธก็ไม่ได้ว่าดีมาก เอาพระอรหันต์สามพระองค์เนี้ยไปบูชานะ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจายนะ เทพ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อะไรใดๆ ก็ต้องยอมพ่ายพระศิวลีนะ เพราะพระศิวลีเนี่ยคือ number one นะ อันดับหนึ่งในเรื่องของโชคลาภนะ บูชาพระศิวลีมีติดตัวไว้ ยังไงก็ไม่อดตาย แล้วโชคแล้วลาภอ่ะ ใครไม่เคยถูกหวยเลย ใครอยากมีโชคมีลาภก็ลองดูนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ค่าส่ง สี่สิบ ไม่มีบริการเก็บปลายทางจ้า สำหรับการเงิน คำว่าสันโดษอ่ะมันคือความพอเพียง แสดงว่าพออยู่พอกิน ไม่เดือดร้อน ไม่ขัดสน ไม่ติดขัด โชคลาภพอได้บ้าง แต่ถ้ามูเตรูดีๆอ่ะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เทวดาประจำตัวจะให้โชคให้ลาภ เลขมงคลคือ หกเก้าเก้าหก สีมงคลคือสีแดง สีขาว และสีเขียว ช่วงนี้เรื่องเงินขอความช่วยเหลือได้ ขอพรจากเทวดาก็ได้ หรือต้องการจะกู้ ต้องการจะขยับขยาย เอาเงินมาลงทุน สามารถทำธุรกิจธุรกรรมยื่นกู้ได้ผ่านโชคลาภได้นะ มีนะ แต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นได้ครึ่งครึ่งกลางๆ แต่ก็ยังได้ ช่วงนี้ทำบุญกับคนขอทานคนเร่ร่อนคนจรจัดเสริมดวง สุขภาพระวังขี้หลงขี้ลืมนิดนึงกันละกัน วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ